อ่ะนะครับพี่น้องก็ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาถึงหน่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมหลังจากที่ว่าเรากลับไปบ้านกลับไป ใช้ชีวิตที่บ้านกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวกันมานะครับผมก็ ตอนนี้ก็กลับมาถึงหน่วยถึงกองร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เปลี่ยนหน้างานกันต่อนะครับจากที่ว่าเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับจากที่ว่าเป็นพ่อลูกอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเป็นพ่อที่ดีเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาถึงหน่วยนะครับก็เป็นชายอกสามศอกเต็มตัวนะครับผมเป็นชายอกสามศอกเต็มตัวเราเป็นนักรบเต็มตัวนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมก็ มาถึงหน่วยเสร็จแล้วก็เบิกปืนนะครับเบิกปืน เบิกแรงต่างนะครับแล้วก็แต่งตัวรับปืนเสร็จก็ ลุยงานกันเลยนะครับผมลุยงานกันต่อนะครับไม่ได้กลับมาถึงก็อยู่ในกองร้อยก่อนไม่ใช่นะครับกลับมาถึงรับปืนรับไรแต่งตัวเสร็จก็เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะออกไปบัตรงานหน้าที่ไปบัตรงานแล้วนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับก็ ผมก็แวะมาบอกมาคุยกับ FC กับพี่น้องทุกคนนะครับบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมในการเดินทางอะไรต่างๆนะครับก็ผมก็ได้เดินทางปลอดภัยนะครับผมน้องๆทุกคนนะครับทุกนายนะครับที่ กลับไปพร้อมกับผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งอีสานอุบลฝั่ง อะไรนะจันวันอยู่
ไอ้ นครนายก
นครนายกนะครับ นครนายกบ้างอุบลบ้างนายจันรวยน้ำยืนแรงต่างก็กลับมานะครับผมก็เดินทางปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนตัวผมก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมก็ขี่รถวันนึงก็ถึงนะครับ ก็กลับมาถึงหน่วยก็ไล่เลี่ยกันนะครับเสร็จแล้วทีนี้ ผมก็แต่งตัวพอดีนะครับกำลังแต่งตัวเสร็จแล้วก็ผมก็บอก มาแวะบอกกับพี่น้องว่านึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวผมแวะบอกกับพี่น้อง สักคำดีกว่าว่าพวกผมมาได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเวลามันประชันชิดด้วยนะครับผมก็กลับมาถึงก็แต่งตัวออกทำงานเบิกปืนออกทำงานเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังแต่งตัวอยู่นะครับกำลังใส่รองเท้าอยู่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการออกทำงานของผมนะครับก็รอบนี้นะครับก็ได้ drop ตั้งไว้คนหนึ่งนะครับ drop ตั้งไว้นายหนึ่งนะครับผมก็เป็นอาจารย์เพชรนะครับผมอาจารย์เพชรก็ไม่ได้ออกไปกับผมนะครับก็จัดกำลังพลคนอื่นแทนไปนะครับผมเพราะว่าแกนี่คือ เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าคือ เนื่องมาจากการ ไอ้ทำบุญนะครับ เป็นการทำบุญทาสี ให้กับอุโบสถอุโบสถอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ห่วงที่ว่ากำลังลาช่วงที่ผมลาพักไปได้วันหนึ่งสองวันแกก็กลับมา อาจารย์เพชรแกอยู่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่แกก็กลับมาที่ในวัดแล้วก็มาร่วมทาสีมาร่วมทำบุญ เสร็จแล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับ ในระหว่างที่ว่าทาสีนี่คือเราจะใส่ลูกกลิ้งใช่ไหมพี่น้องแล้วก็กำแพงบางทีมันสูงเราก็ต้องต่อไม้นะครับต่อนะครับมือบวม จับปืนไม่ได้จับปืนยากนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่ามาฉันขึ้นมาดู เสร็จแล้วทีนี้มันบวมนะครับ พี่น้องดูตึงเลยตึงแล้วก็ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผมกะจะให้แกพักผ่อนอยู่ที่กองร้อยนะครับ ไว้ให้หายก่อนแล้วก็ค่อยออกไปปฏิบัติงานพร้อมกันนะครับผม เนี่ยโดนไม้ไผ่มันตำที่ว่าง ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วมันน่าจะหักเสบนะครับเสร็จแล้วก็หมอน่าจะนัดอีกสัก2-3 วันได้นะ
ครับนัดวันที่ 7ครับผม
เมื่อวานไปหามันรอบนึงแล้ว เสร็จแล้วก็หมอก็นัดอีกวันหนึ่งวันที่ 7นะครับเสร็จแล้วก็ถึงกำหนดที่ว่าต้องลากลับมาไปบัตรหน้าที่นะครับเสร็จแล้วก็ผมเห็นมือแกบวมมือแกบวมมาก ก็เลยออกทำงานไม่ได้ ผมบอกว่าให้แกดบอยู่กองร้อยให้พักผ่อนอยู่กองร้อยก่อน หาหมอหาอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยให้หายก่อนแล้วค่อยๆออกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องถามว่าเอ้ยอาจารย์เพชรไปไหนอีกนะครับ ผมก็เลยเรียกมาให้พี่น้องดูสาเหตุก่อนนะครับ ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับ ผมทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีจิตใจเมตตา มีจิตใจที่ โอบอ้อมมาดีที่จะทำบุญด้วยนะครับ ที่จะทำบุญ ก็ พวกเราบอกแล้วว่า พวกเราสละชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อส่วนรวมนะครับ ผมเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาอยู่ตรงนี้หน้าที่และอุทิศตนนะครับ หน้าที่และอุทิศตนนะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือเราอุทิศตนให้กับ ชาติบ้านเมืองไปแล้วนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว และก็บวกกับหน้าที่นะครับ หน้าที่ที่เราต้องไปบัตรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือถึงแม้ว่าชีวิต ของเราเราก็ไม่เสียดายนะครับ เพื่อคนส่วนรวมนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแต่งตัวก่อนเดี๋ยว ผมนัดน้องๆตั้งไว้ก็เวลาประชันชิดเหลือเกินนะครับก็ผมก็รีบๆแต่งตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องออกทำงานอีกนะครับ ผม ก็แวะมาทักทายมาคุยกับพี่น้องนะครับ ผมเพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่าพวกเรานะครับที่ว่าได้กลับไปอยู่กับครอบครัวกลับไปอยู่กับบ้านใช้ชีวิต เล็กอันเล็กน้อยกับครอบครัว ก็พวกเราก็ได้กลับมาถึงหน่วยมารับใช้ชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเหมือนผมนี่ผมกลับไปบ้านพี่น้องก็ คงได้เห็นอยู่นะครับว่าทำอะไรบ้างก็ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนกันนะครับ ก็มีงานที่จะเคลียร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ยังไม่เสร็จไม่จบนะครับ ก็ถึงวันลาที่ต้องกลับมาได้ก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรไว้กลับไปรอบหลังต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรีดยางทำสวน หรือว่าขายจำพวกน้ำแข็งใสเป็นรายได้เสริมพิเศษเล็กๆน้อยๆได้กำไรวันละร้อยครึ่งร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราได้มาอยู่ในพื้นที่3จังหวัดแล้วพวกผมนี่คือซึ่งดีใจมากเลยนะครับที่ได้รับใช้พี่น้อง ทุกคนทั่วประเทศได้รับใช้ชาติบ้านเมืองนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับพวกผมกันมาตลอดนะครับผมก็โอเคนะครับผมเข้ามาแวะมาทักทายมาคุยกันนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตออกทำงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่กับพี่จ่าคลิปต่อไปนะครับผมมีคลิปดีๆอะไรเดี๋ยวพี่จ่าจะมาแนะนำจะมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับพี่จ่าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับผม สวัสดีครับ หลังจากกลับมา กลับบ้านนะครับ พี่น้อง ไป2 วันก็เมื่อกี้ก็ให้ จ่าเปิดหัวข้อให้แล้วนะ ก็นี่ครับ กลับมาก็ปวดครับพี่น้องนี่ นะครับหมอนัดพรุ่งนี้ครับไม่รู้จะยังไงได้นอนโรงพยาบาลหรือไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าหมอบอกว่าแผลติดเชื้อพี่น้องหมอก็ว่าให้นอนโรงพยาบาล ให้นอนโรงพยาบาล ใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับทาง นี้นะครับแล้วก็อาจารย์เพชรบอกว่าอาจารย์เพชรจะกลับมาทำงานก็มาก่อนครับก็หมอนัดวันที่7ต่อพี่น้องนะ หมอนัดวันที่7ก็ถ้าอย่างไรก็น่าจะได้นอนโรงพยาบาลครับเพราะว่ามันยังไม่ยุบเลยพี่น้องนี่มันยังไม่ยุบเลยนะครับ ก็อาจารย์เพชรเดินตอนที่กลับมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC ได้ดู ได้ชมนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอาจารย์เพชรปวดมากเลยพี่น้องทรมานมากๆก็ วันนี้ก็ให้จ่าได้มีหัวข้อให้แล้วก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามในไกลอาจารย์เพชร ก็อาจารย์เพชรขออนุญาตกินยาก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่7ยังไงก็เดี๋ยวได้ถ่ายคลิปตอนที่ไปโรงพยาบาลหมอนัดนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ชม ได้เห็นนะครับว่าอาการดีขึ้นไหมหรือยังไงก็คลิปนี้อาจารย์เพชรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์เพชรด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะครับที่ติดตามชมและให้กำลังใจอาจารย์เพชรเสมอมาก็ขอขอบคุณมากๆครับผม